สวัสดีค่ะ Topsib เบียน หากพูดถึงงูขนาดใหญ่ที่สุดหลายคนคงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอนาคอนดา เพราะมีความยาวตั้งแต่ 5-8 เมตร แต่มันจะกลายเป็น baby ไปเลย เมื่อเทียบกับงูยักษ์ระดับตำนาน อย่างไททันโนโบอา ที่มีความยาวกว่า 10 เมตร และน้ำหนักมากกว่า 1 ตัน แม้สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ถ้ามันยังแอบอยู่ตรงไหนสักแห่งบนโลกนี้ขึ้นมาจริง ๆ มนุษย์เราจะเกิดความวายป่วงขนาดไหนกัน ก่อนจะให้มันคืนชีพขึ้นมาสร้างความบรรลัยต่างๆ นั้น ขอเล่าโปรไฟล์กันนิดนึงค่ะ ไททันโนโบอาเป็นที่รู้จักครั้งแรกในปี 2009 ในรูปแบบของฟอสซิล ถูกขุดพบในเหมืองถ่านหินที่ลากัวฮีรา ในโคลัมเบีย เคยมีชีวิตอยู่ในยุคพาลีโอซีน เมื่อประมาณ 56-66 ล้านปีที่ผ่านมา คาดว่าตัวโตเต็มวัยนั้นอาจมีความยาวถึง 15 เมตร ถ้าเป็นงูเด็กน่าจะเล็กกว่ากันไม่เท่าไร ยิ่งหากนำมาเทียบขนาดกับงูหลามปัจจุบันที่มีความยาวประมาณ 10 เมตร และอนาคอนดาเขียว ตัวเขื่องที่มีน้ำหนักมากสุดในโลก 250 กิโลกรัม บอกเลยว่าไททันโนโบอามาแรงแซงไม่เห็นฝุ่น แม้จะไม่มีพิษ ยังไงก็ได้ขึ้นแท่นเป็นโคตรปีศาจแสนน่ากลัว ไปครองแบบชิวๆ ดังนั้นถ้ามงไม่ลงเราจะงงมากค่ะ ยิ่งเป็นงูนักล่าด้วยแล้ว จึงมีขากรรไกรขนาดใหญ่และแข็งแรง ขณะเดียวกันยังมีฟันซี่เล็กๆที่แหลมคมมาก รวมถึงตัวใหญ่ยักษ์กว่าชาวบ้านเขาทำให้ไททันโนโบอา มีพลังในการรัดเหยื่อราวๆ 400 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ลองได้ถูกมารัดเข้าแล้วก็ ถ้าเป็นในฝันอาจจะหมายถึงเจอเนื้อคู่ หากเป็นความจริงอาจจะได้เจอเหมือนกัน เพียงแค่ไม่ใช่โลกนี้ แต่เป็นโลกหน้าแทนค่ะ แค่นี้ก็เริ่มขนลุกกันแล้วใช่ไหมล่ะ แม้มันจะสูญพันธุ์ไปนานหลายชาติแล้ว แต่ถ้าวันหนึ่งเกิดมีใครไปปลุกเสก ปลุกให้มันมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คงต้องบอกเลยว่าชีวิตของมวลมนุษยชาติจะเปลี่ยนไปตลอดกาล จากที่หลายคนกลัวงูยักษ์เข้าเส้นเลือด อาจจะยิ่งฝังลึกลงไประดับ DNA ได้ เพราะขนาดแค่ตัวและพละกำลังเฉยๆ ก็แสนจะ Amazing แล้ว พอไปดูเรื่องอาหารการกินของมัน นี่สะพรึงยิ่งกว่า ไม่ว่าจะเป็นจระเข้ปลาตัวใหญ่หรือไม่ก็เต่ายักษ์ โดยมีอาวุธอีกชนิดหนึ่งเป็นฟันขนาดเล็กที่แหลมคม มีลักษณะโค้งเข้าหาลำคอ ซึ่งเป็น signature ของสายพันธุ์ ก่อนจะงับเหยื่อเข้าปาก ก็ต้องผ่านการถูกรัดมาอยู่แล้ว ดังนั้นจึงแทบจะไม่จำเป็นต้องใช้ฟันเลยสักนิด หรือต่อให้โชคดี ยังไม่โบกมือลาขึ้นสวรรค์ไปซะก่อน ถ้าลองได้รับคมเขี้ยวแล้ว เชื่อเถอะว่าหากเผลอกระชากเข้า รับรองหน้าตาไม่เหมือนเดิม ตามตัวคงเวอร์วะ อาการสาหัสแน่นอน1,000,000%แต่หากหลายคนกำลังแอบงงว่าเต่ากระดองแข็งๆเนี่ยนะ จะไม่รอด ขอบอกไว้ก่อนว่า ถึงจะมีกรอบป้องกันอย่างดีเหนียวหนึบเหมือนสักยันต์มาแค่ไหน ถ้าลองได้กลายเป็นเป้าหมายแล้ว ยังไงก็เอาเข้าปากและย่อยได้สบาย นี่ขนาดเป็นตัวท็อปแห่งลุ่มแม่น้ำยังเอาไม่อยู่ แล้วมนุษย์เราจะเหลืออะไร เผลอๆโดนทีเดียวอาจจะกรอบกรวมเป็นขนมกรอบแกรบเลยก็ได้มั้งเนี่ย แต่ถ้าฟังมาขนาดนี้แล้ว บางคนอาจจะคิดเล่นๆว่า ถ้าอย่างนั้นลองส่งอนาคอนดาตัวพ่อแห่งงูยักษ์ในปัจจุบัน ไปเป็นมือปราบดูสิ จะได้รู้ฝีมือกันไปเลยว่า ใครจะอยู่หรือใครจะไปคำตอบง่ายมาก แพ้ราบคาบตั้งแต่คิดจะเลื้อยเข้าไปหาแล้ว เผลอๆอาจจะโดนกินเรียบ จนแทบจะสิ้นชื่อซะด้วยซ้ำ เพราะหากเทียบไซส์กันชัดๆ อนาคอนด้าในปัจจุบัน ตัวเล็กกว่าไททันโนโบอาเกือบ 3 เท่า แม้นิสัยและพฤติกรรมจะคล้ายกัน เหมือนเป็นญาติกันตั้งแต่ชาติที่แล้วก็ตาม หากเจ้ายักษ์ยุคโบราณไม่ลาโลกไปซะก่อน ก็มีความเป็นไปได้ว่าทั้งสองสายพันธุ์อาจจะได้อยู่ด้วยกัน ถามว่าใครจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในพื้นที่นั้น ก็คงต้องมงลงให้กับไททันโนโบอาไปแบบไม่มีข้อกังขา เพราะตัวใหญ่กว่า พลังเยอะกว่า เผลอๆอนาคอนดาอาจจะกลายเป็นงูน้อยไปเลยก็ได้ทำนองว่าใครอ่อนแอก็แพ้ไป ถ้าไหวก็อยู่ต่อ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของห่วงโซ่อาหารตามธรรมชาติค่ะ ในเมื่ออนาคอนดาก็สู้ไม่ได้ และอาจทำให้ไททันโนโบอาได้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่องูแทนแล้วก็ ในช่วงแรกทุกสิ่งจะเกิดอาการรวน เมื่อระบบ error ไปพักหนึ่ง เนื่องจากงูยักษ์มันเกิดมาเพื่อล่า กินทีเหมือนหิวโซมาทั้งปี ดังนั้นปริมาณอาหารที่พวกมันยัดเข้าท้องแต่ละทีจึงต้องมีปริมาณมากกะว่าเขมือบทีเดียวให้นอนจุกไปเลยหลายวัน เหมือนไม่รู้ว่าจะได้กินอีกทีเมื่อไร เวลาไหน นอกจากนี้ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะไม่มีแค่กิน นอน หรือขับถ่ายเท่านั้น ต้องมีการผสมพันธุ์เพื่อมีลูกหลานออกมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย ส่วนขนาดของตัวจิ๋วนั้น แม้จะยังไม่มีใครฟันธงว่าแค่ไหน คิดว่ายังไงก็ใหญ่และยาวเหมือนพ่อแม่ของมันแน่ๆ และอย่างที่รู้ว่างูไม่ได้ออกลูกแค่ตัวสองตัวแล้วจบ แต่ดูแล้วน่าจะหลายสิบตัว ลองคิดเล่นๆดูว่า หากวันหนึ่งเราเกิดนึกสนุกไปแหวกหญ้าแล้วเดินเจอเจ้างูน้อยเหล่านั้นขึ้นมา จะอยู่ต่อรอเป็นอาหาร หรือว่าจะเผ่นเอาตัวรอดกันดี แต่เชื่อไหมคะว่า ต่อให้พวกมันสนุกกับการแพร่พันธุ์แค่ไหน สุดท้ายแล้วระบบนิเวศจะทำการปรับสมดุลเองระหว่างจำนวนผู้ล่าและเหยื่อ และยิ่งไททันโนโบอาอยู่ระดับ top ของห่วงโซ่อาหารด้วย ยังไงยังไง มนุษย์ก็โดนผลกระทบเต็มๆ เนื่องจากเนื้อสัตว์ที่ควรจะเป็นอาหารของพวกเรา ก็อาจจะย่อยอยู่ในท้องพวกมันไปหมดแล้ว จะว่าไปถ้าเกิดขึ้นจริง บางทีเราอาจจะไม่รู้จักหมูกระทะและบุฟเฟ่ต์เหล็กก็ได้นะ หากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ความกลัวของมนุษย์ที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ ก็อาจจะเพิ่มขึ้นจากปกติ จนอาจเกิดเป็นการยกย่อง และเคารพนับถือเหมือนอย่างในยุคโบราณ ที่สัตว์เลื้อยคลานอย่างพวกงู เข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตคน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง บางทีไททันโนโบอาอาจจะกลายเป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็ได้ อย่างเช่นในแถบอเมริกากลางที่มีการพบฟอสซิลของมัน มีตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้าเควซาโคอาทันที่มีความเกี่ยวข้องกับงู โดยชาวแอสแท็กให้ความเคารพมาก และถือเป็นผู้ที่สร้างโลกและมนุษย์ให้เกิดขึ้นมาจากเถ้ากระดูก นอกจากนั้นยังมีการประกอบพิธีบูชายัญในช่วงเวลาที่เหมาะสม ด้วยการถวายของเซ่นไหว้ให้กับเทพเจ้างูยักษ์อีกด้วย เผลอๆหลังจากเวลาผ่านไปหลายร้อยหลายพันปี เราอาจจะได้เห็นไททันโนโบอาตามโบราณสถานและโบราณวัตถุกันจริงๆก็ได้ ด้วยความที่ตัวใหญ่กินจุและนิสัยดุไม่แพ้ใคร แน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตชาญฉลาดและหน้าตาดีมากอย่างมนุษย์เราคงไม่เอาไว้ทำพันธุ์ ดังนั้นจึงถึงเวลาแล้วที่เจ้ายักษ์ตัวเคืองจะต้องพ่ายแพ้ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีก้าวหน้า ยังไงชัยชนะก็ลอยมาแล้วเห็นๆ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาด้วยพลังงานความร้อน หรือคลื่นโซนาร์ไม่ว่าจะแอบซ่อนตามซอกหลืบไหนของโลกคนเราก็หาเจอได้ไม่ยาก นอกจากนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องขนาดตัวที่ต่างกัน เพราะสุดท้ายแล้วเครื่องมือเครื่องไม้ อาวุธ และอุปกรณ์ต่างๆ ในการล่าหรือกำจัดก็ต้องเอาชนะได้อยู่ดี แม้ตอนแรกๆอาจมีสิทธิ์พลาด โดนน้องเขมือบไปก่อนก็เถอะ แต่หากมองในมุมของคนยุคโบราณที่ไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยนัก การออกล่าไททันโนโบอาที่มีเพียงมีดและหอกเป็นอาวุธ ตอนนั้นคงจะลำบากกันนิด ไหนจะต้องคิดค้นอาวุธเจ๋งๆ ไหนจะต้องคิดแผนหรือวิธีกำจัดยังไงให้เสียไพร่พลน้อยที่สุด เชื่อเถอะว่าคงไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปในป่า หรือทะเลสาบแบบดุมๆ เพื่อเข้าไปเผชิญหน้าแบบตรงๆหรอก เพราะโอกาสพลาดมีสูง เผลอๆอาจจะได้ไปเจอเพื่อนๆ ในโลกหน้าแทนคว้าชัยชนะซะมากกว่า ดังนั้นการติดตั้งกับดักแล้ววางเหยื่อล่อตัวใหญ่ๆ น่าจะเป็นหนทางที่ดี และมีโอกาสจับพวกมันได้มากกว่า แต่ยังไงก็ตาม ไททันโนโบอาคงไม่ใช่สัตว์ตัดแต่งพันธุกรรมที่จะฉลาดเกินมนุษย์ เนื่องจากพฤติกรรมการล่าของมันก็เป็นไปตามสัญชาตญาณเท่านั้น ยกเว้นสว่าจะมีใครอุตริคิดไม่ซื่อเอาไปดัดแปลงจนครองโลกได้นั่นแหละ ถึงตอนนั้นมนุษย์เราอาจจะได้กลายเป็นผู้กล้ากู้โลกเหมือนในภาพยนตร์แทน ฟังดูอาจจะโอเวอร์ ให้อารมณ์เหมือนเสพหนังซูเปอร์ฮีโร่เยอะไปนิด แต่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าไททันโนโบอาจะตัวเท่ารถบัส มีแรงรัดจนกระดูกป่นเป็นแป้ง หรือถึงขนาดมีการล่ามนุษย์เป็นอาหารยังไง สุดท้ายแล้ว ด้วยมันสมองสองมือ และเทคโนโลยีที่เหนือกว่าสัตว์ชนิดใดในโลก ยังไงเจ้างูยักษ์ก็ไม่สามารถเป็นราชาอยู่เหนือมนุษย์ได้อยู่ดี ซึ่งถ้าอยู่เฉยๆก็คงไม่เป็นไร แต่หากเกิดทำตัวไม่ดี เป็นปรปักษ์กับคนเราขึ้นมามากเท่าไร ยิ่งทำให้เผ่าพันธุ์ของตัวเองสั่นคลอนได้มากเท่านั้น เนื่องจากมนุษย์จะหาทางกำจัดลดความอันตราย หรือใช้ประโยชน์จากพวกมันเหมือนกับสัตว์ป่าดุร้ายชนิดอื่นๆ เผลอๆเราอาจจะเห็นพวกมันตามสวนสัตว์ต่างๆ โชว์ตัวอยู่ในกรงเหมือนกับสัตว์ป่าทั่วไป หรือหากเป็นคนรักสัตว์แปลกก็คงนำมาเพาะพันธุ์ขาย จับใส่ปลอกคอทำเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนน้องหมาน้องแมวกันแทน แต่ก็อย่าปล่อยให้น้องหิวล่ะ เดี๋ยววันดีคืนดีโดนเขมือบเข้าไปจะหาว่าเราไม่เตือน นอกจากสารพัดวิธีที่กล่าวมาแล้ว มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะกลายร่างเป็นผลิตภัณฑ์ยอดฮิตของสาวๆได้ด้วย เช่น กระเป๋า รองเท้า เสื้อผ้าจากหนังของพวกมัน มีให้เลือกสรรทั้งคุณภาพปกติและพรีเมียม หรือบางทีเมนูร้านบุฟเฟ่ต์หมูกระทะ หรือจิ้มจุ่ม อาจจะมีเมนูเนื้อไททันโนโบอา รสชาติอร่อยเวอร์เกินเบอร์ ที่ทุกคนลองสักครั้งแล้วจะติดใจก็ได้ ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงว่าหากไททันโนโบอายังมีชีวิตอยู่ คงไม่สามารถสร้างผลกระทบต่อวิถีชีวิต หรือสร้างความหวาดหวั่นให้กับมนุษย์ได้มากมายนัก ตรงกันข้าม อาจจะเป็นพวกมันเสียอีก ที่ต้องหวาดหวั่นจากฝีมือของพวกเราค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ